หมอวรงค์โว คนร่วมแสดงจุดยืนกว่า ห้าพัน ชี้ปัญหาประเทศอยู่ที่นักการเมือง นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม แกนนำกลุ่มไทยภักดี ขึ้นประกาศยุทธศาสตร์ โดยกล่าวตอนหนึ่งว่าการจัดเวทีครั้งแรกทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกกลัวพวกเรามาก ซึ่งมีการกล่าวหาว่าตนใช้เงินเป็นสิบล้าน เพื่อให้คนมากันที่นี่ การที่เขากล่าวหาแปลว่าเขากลัว ดังนั้นตนขอฝากข้อมูลข่าวสารไปยังฝ่ายตรงข้ามว่าเรามาปกป้องเจ้าไม่ต้องใช้เงิน แต่คนพวกนั้นปกป้องโจรจึงต้องใช้เงินเยอะ วันนี้เรามีการสกรีนวัดอุณหภูมิ ด้วยการเตรียมสติกเกอร์ไว้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ชิ้น ปรากฏว่าหมด และมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้สแกนวัดอุณหภูมิ แม้จะเป็นครั้งแรก คาดว่ามากันไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน ระหว่างที่นายแพทย์วรงค์ได้เชิญชวนให้ผู้ร่วมกิจกรรม ชูริบบิ้นธงชาติ เพื่อทำการปฏิญาณอุดมการณ์ ห้า ข้อร่วมกัน และขอให้ยกมือชูธงชาติ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าธงชาติอยู่ในมือของพวกเรา อนาคตของแผ่นดินนี้อยู่ในมือของพวกเราทุกคน นอกจากนั้นนายแพทย์วรงค์กล่าวย้ำว่าไม่ได้จัดม็อบชนม็อบเป็นเพียงการพบกันของสมาชิกและประชาชน ทั้งนี้เราจะใช้ความจริงในการต่อสู้ และเชื่อว่าชัยชนะจะเป็นของพวกเรา เรายืนอยู่บนความเป็นจริง ทั้งนี้ปัญหาของแผ่นดินนี้ไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ แต่อยู่ที่นักการเมือง หากแก้ที่นักการเมืองทุกอย่างจะดีขึ้น ซึ่งวันนี้มีการลามปาม ควรจะต้องขับไล่ออกจากประเทศ และยังชอบตัดตอนประวัติศาสตร์ อ้างทหารชอบปฏิวัติ เกิดจากพฤติกรรมของนักการเมือง เช่น ในสมัยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่มีการทุจริตจำนำข้าว ซึ่งเป็นการโกงที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมา และยังนำเงินภาษีของประชาชนปีละ ห้าหมื่น ล้าน ไปใช้หนี้ สิบหก ปี ซึ่งนำเงินไปซื้อเรือดำน้ำได้ปีละ สอง ลำ วันนี้ตนขอท้า ถ้ารัฐบาลที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ซื่อสัตย์สุจริต อย่าว่าแต่ผบทบ ต่อให้ยกมาทั้งกองทัพก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ที่ผ่านมารัฐบาลใช้อำนาจไม่ชอบ โกงจนประชาชนต้องออกมา สุดท้ายไม่พ้นการปฏิวัติ ดังนั้นจึงฝากไปยังนักการเมืองทุกคน ต้องดูแลตัวเอง ให้ปฏิรูปตนเอง